สวัสดีครับ ผมกรณ์เป็นวิศวกรไฟฟ้า และเป็นเจ้าของบริษัท EVERSUN บริษัทติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อธุรกิจครับ บริษัทของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยเราเนี่ยออกแบบงานบริการเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจโดยเฉพาะเลย ภายใต้แนวคิด EVERSUN คู่คิดโซลาร์เซลล์เพื่อธุรกิจครับ โดยจะมุ่งเน้นความคุ้มค่าคืนทุนไว และสร้างผลกำไรระยะยาวครับ โดยเรามีหลักการทำงานอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกคือเรื่องของความซื่อสัตย์ครับ โดยเราเนี่ยตั้งใจที่จะแนะนำลูกค้าตรงไปตรงมา ว่าลูกค้าเนี่ยเหมาะสมกับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์หรือไม่ อีกทั้งเราตั้งใจที่จะแนะนำขนาดระบบที่เหมาะสมครับ ไม่แนะนำระบบที่ใหญ่เกินความจำเป็นทำให้ลูกค้าเนี่ยคืนทุนช้าลงครับ ข้อที่2นะครับคือเรื่องของคุณภาพอุปกรณ์ครับโดยเราตั้งใจที่จะเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมทนทานตอบโจทย์การทำงานระยะยาว ซึ่งอาจจะทำให้ค่าติดตั้งของเราเนี่ยไม่ได้ถูกที่สุดในตลาดครับแต่จะเป็นค่าติดตั้งที่สมเหตุสมผลที่สุดครับสะท้อนคุณภาพอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้ลูกค้า และข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องบริการหลังการขาย นอกจากการรับประกันและงานบริการหลังการขายแล้ว เรายังมีบริการติดตามการคืนทุนให้ลูกค้าด้วย โดยทุกๆ 6 เดือนนะครับเราจะมีการจัดส่งรายงานการคืนทุนให้ลูกค้าด้วย เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าติดตั้งไปแล้ว ลงทุนไปแล้วเนี่ยคืนทุนแน่นอนครับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นการลงทุนที่สร้างผลกำไรในระยะยาว ผ่านการลดต้นทุนค่าไฟฟ้าครับซึ่งเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำและความเสี่ยงเดียวที่มีนะครับคือการเลือกผู้ติดตั้งที่เหมาะสมและไว้วางใจได้ครับซึ่งทางบริษัท EVERSUN มั่นใจจริงๆครับว่าเราสามารถตอบโจทย์ธุรกิจของท่านและพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดให้ลูกค้าครับ